สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดรูปโคนี่นะครับ โคนี่ชู2นิ้ว อันดับแรกนะครับ วาดวงกลม เป็นวงรีนิดๆนะครับ เพราะหน้าโคนี่ไม่ได้กลมมาก แบ่งครึ่งหน้าเฉียงๆหน่อย เพราะว่าโคนี่รูปนี้จะยืนหน้าเอียงๆนะครับ แล้วก็เป็นหูตั้งขึ้นมา2อัน จมูกเป็นวงรีนะครับ ขีดลงมานิดนึง แล้วก็เป็นปาก ปากวาดเป็นเหมือนตัวดีตะแคงนะครับ ไม่ใช่ยังไงล่ะ ตัวดีคว่ำลง ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็ตาเป็นลูกศร มีคิ้วด้วย แล้วก็ลิ้น มีแก้มสีชมพู เสร็จแล้วก็ตัวนะครับ ตัวโคนี่เราก็จะวาดให้เฉียงเฉียงออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็วาดเป็นเท้าลงมา เป็นขานะครับ เป็นขาแล้วก็เป็นเท้า มือเท้าเอว ก็จะวาดมือเป็นมือโค้งๆมานะครับ เป็นแขนโค้งๆ โค้งเยอะไป แล้วก็มีมือเป็น3นิ้วนะครับ เสร็จแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งเขียนโครงสร้างของมือก่อนเป็นเส้น แล้วค่อยวาดให้เป็นแขนนะครับ แล้วก็เป็นมือ วาดเป็นมือกลมๆก่อนก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่นิ้วโป้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ชู2นิ้ว ซึ่งจริงๆแล้วก็มีแค่3นิ้วนะครับ แค่นี้ครับ สำหรับรูปโคนี่ชู2นิ้วเดี๋ยวเรามาตัดเส้นปากกากันเลยนะครับ ก็ใช้ปากกาเส้นใหญ่ตัดได้เลย เพราะว่ารายละเอียดมันไม่เยอะ อ๋อ เบี้ยว ไม่เป็นไรนะครับ ก็แต่งนิดนึง โคนี่เลยดูหน้าผอมไปเลยนะครับ จริงๆหน้ามันจะบานกว่านี้นิดนึง จมูก ขีดลงมาแล้วก็เป็นปาก ลิ้น แขน วาดแขนข้างนี้ก่อนนะครับ โค้งโค้ง มือก็3นิ้ว เป็นขาลงมา เป็นเท้า เท้าเป็นกลมๆ คล้ายๆเท้าโดเรมอน ขาตรงขึ้นมาแล้วก็เป็นลำตัว เสร็จแล้วก็ลากขึ้นมาเป็นข้อศอก เดี๋ยวขอใช้ปากกาที่เส้นเล็กลงนะครับ มาตัดเส้นในส่วนของ แก้มนะครับ แล้วก็ หูด้านใน เสร็จแล้วนะครับ โคนี่ชู2นิ้ว ง่ายๆเลย ก็ฝึกวาดกันบ่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ